เอ้ามาโดดใส่น้องเขาเถอะ อย่าโดดตะครุบน้องแบบนั้นโอ้หยอกหยอกหยอกอ่ะเขาจะหยอกกันอย่างนี้เนี่ยเขากอดกัน ถ้ามีเลียแล้วไม่เป็นไร เนี่ยตัวนี้ร้องไม่ใช่ตัวนั้นร้องเอา แล้วสวยตื่นแล้วเห็นไหมพี่สวยตื่นแล้วนี่พี่สวยขนยาวจ้า เมื่อก่อนหนูเป็นดาวของช่องนะนี่แต่ตอนนี้เริ่มโตเป็นสาวแล้วไม่ค่อยเข้ากล้องมาให้มามีดูหน้าก่อนสิ ให้มีดูหน้าเฮ้ย แมวขนยาว ไปปะอ่ะให้น้องดูด้วยไอ้สวยเอ้ยสวยสวยเรียนน้องหน่อยลูกอ่ะ ให้น้องอยู่ด้วยนะสวยเอ้ยสวยให้น้องอยู่ด้วย ดู จะเข้ากล่องนะสะกิดกล่องใหญ่เลย ได้เปิดอะไรนะฮะ แยกขนให้กัน แล้วหนูล่ะใครจะเรียกขนให้หนูมั่งเนาะอ้าว เอ็นดูกันเนาะน่ารักเนาะแมวเนาะ ยังเดินเซเซอยู่หรือยังไง เพราะเขาไม่มีหางและมันถึงเป็นอย่างนี้หรือเปล่า นอนไม่เที่ยงเดินไม่เที่ยง ไม่น่าจะใช่ อุ้ยทำน้องแรงนะ หยอกเฉยๆนะลูกหยอกเฉยๆนะ เออหยอกถ้าเลียแล้วหยอก อันเดินไปหาพี่สวยไปเดินไปหาพี่สวย โอ้นึกว่าแม่นะจะไปมดกินนมเขา แม่หนูไปไหนล่ะ โทฟู โทฟู ไปเรียกโทฟูมาเอาอย่าทำน้องแรง อย่าร้องอย่าร้อง ไม่ร้องลักกี้ ลักกี้ เขาอยากเจอแม่เขานั่นแหละกินนมแล้วนะกินนม กินนมแล้วก็ร้องเหมือนเดิม แม่ไปไหนแม่เอ้ยแม่มาให้หนูรูดเลยอีดมัมมัมหน่อย มาให้กินมัมมัมหน่อย มาให้จุ๊บมัมมัมหน่อย ว้ายเสียงดีครับ นี่เห็นไหมไอ้รูปดอกแม่นะ บ้านมีเด็กอนุบาลก็แบบนี้แหละเสียงดังเกี้ยวกาว เขาอยากเจอแม่เขาให้แม่เลียให้ ให้แม่เลียขนให้แม่ไปไหนแม่เอ้ยแม่ เพราะว่ากินนมแล้วกินนมแล้วอยากให้แม่เลียขนเฉยๆตัวฟู มานี่มาดูลูกนี่ ตัวฟูมาแล้วตัวฟูเร็วตัวฟู ชิวาเช ชิวาเชมานี่ชาลี ชาลีชิวาเช ไม่ร้องไม่ร้อง